ดีจ้า วันนี้นะคะ เราพามาที่ Donki กันค่ะ เราอยู่กันที่ Donki สาขาซีคอนนะคะ นี่มีน้องปลาแซลมอนแบบสดๆเลยนะคะ แช่แบบน้ำแข็งแบบนี้เลยหอยโฮตาเตะนะคะ ปลาแบบสดมากๆ เหมือนไปกินที่ญี่ปุ่นไปเลยจ้า อันนี้จะเป็นพวกซูชิหุยน่ากินมากๆ มีให้เลือกหลากหลายแบบโอ้โหเยอะแยะไปหมด อันนี้ก็จะเป็นพวกของทานเล่นนะคะ ข้าว ก็มีแบบหลากหลาย แต่ละเมนูนะคะบอกเลยว่าเขาจัดได้แบบโอ้โหสุดยอด เห็นแล้วอยากหยิบทุกอันไปเลยค่ะ นี่จะเป็นอูด้งแกงกะหรี่หมู เทมปุระ บางโซนนะคะ เขาจะมีแบบทำสดๆให้ดูเลยก็มีนะ อันนี้คือแบบใส่กล่องไว้พร้อมทานเลย เยอะสุดๆไปเลยค่ะ นี่จะเป็นพวกเนื้อนะคะ เนื้อต่างๆ ข้าวญี่ปุ่น นี่จะเป็นโซนซุปนะคะ แล้วก็พวกนมครีมต่างๆนะคะ เขาจัดสัดส่วนได้ดีมากๆ แล้วที่นี่นะคะ เขาไม่ได้มีแค่ของกินนะ เขามีของใช้ด้วย ที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ เครื่องกลขนจมูกจ้า อันนี้เป็นชีสเค้กตัวดังนะคะ นี่น้องราคาน่ารักมาก นี่เขาจะมีป้ายบอกเลยนะ ว่าอันไหนเป็นแบบ rare item แนะนำนะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะ มีวิธีการหุงให้ด้วยนะเธอ ยังไงให้หุงข้าวอร่อย ทำยังไงให้หุงข้าวแบบเหมือนคนญี่ปุ่นหุงนะคะ โอ้โห เขาแบบใส่ใจมากๆเลย นี่นะคะก็จะเป็นพวกผงโรยข้าวสาหร่าย อือหือ พวกขนมนะคะ แล้วตัวนี้ตัวเด็ด มันเผาโอนนะคะ นี่ในนี้ก็จะแบบมีความอุ่นๆร้อนๆอยู่นะ หยิบมาเลยจ้า หนึ่งชิ้น อ่ะขอเลือกก่อน <laughs> อันนี้แหละ อันนี้แหละ โอเค อันนี้แหละ โซนนี้นะคะ เขามีให้กินที่ Donki เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อหมูสดนะคะ สไลด์มาแบบสวยงามอะ แค่หมูสไลด์ยังใส่ใจเลยจ้า อือหือ สวยงามสุดๆไปเลย พวกเนื้อสเต็กแบบ freeze นะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นผักนะคะ ผักนำเข้าหมดเลยนะคะ บางชนิดเราก็ไม่เคยเห็นนะคะในบ้านเรานะ นี่ตัวมันเผาต้องไปโดน ต้องไปโดน